สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแก้ Line นะครับ โทรเข้าแต่ว่าไม่มีการแจ้งเตือนในที่นี้หมายถึงว่า เวลาที่มีคนโทรมาหาเราด้วย Line นะครับแล้วไม่มีการแจ้งเตือนทำให้เราไม่สามารถที่จะรับหรือว่าปฏิเสธสายนั้นได้นะครับ ซึ่งเวลาที่เขาโทรมาแล้วเราเข้าไปดูใน Line ก็จะเห็นว่ามีการโทรเข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ บนสมาร์ทโฟน Android เราจะมาแก้ไขปัญหานี้กันนะครับ อัปเดตในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูบทสรุปที่อ่าผมได้ไปค้นหามานะครับ นั่นก็คือมีสเต็ปดังต่อไปนี้นะ อันดับ หนึ่ง คือต้องตรวจสอบการอัปเดตของระบบ อันดับ สอง คือตรวจสอบการอัปเดตของแอปพลิเคชัน ทั้ง สอง อย่างนี้นะครับ ต้องไม่มีการอัปเดตค้างอยู่นั่นหมายความว่าจะต้องได้รับการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนั่นเอง ส่วนในเรื่องที่ สาม นะครับ ตรวจสอบการแจ้งเตือนในแอป ในที่นี้ก็คือตรวจสอบการแจ้งเตือนในแอป Line แล้วก็หัวข้อที่ สี่ นะครับ ตรวจสอบการตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับว่าไม่ได้มีการประหยัดแบตเตอรี่ เพราะว่าหัวข้อนี้ก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการที่ Line ไม่ได้แจ้งเตือนนะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายครับ เป็นเรื่องของ การปรับตั้งค่าตามคำแนะนำของ อ่า Line นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการขั้นตอนกันเลยนะครับ ไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าจอของสมาร์ทโฟนกันนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ หัวข้อแรกเลยเราจะต้องตรวจสอบก่อนนะว่ามีการอัปเดตระบบค้างเอาไว้หรือเปล่านะครับ กดนิ้วไปที่การตั้งค่ารูปเฟือง จากนั้นก็ไปดูในส่วนของอัปอัปเดตแอประบบนะ ถ้าหากว่าไม่มีแอปนะครับที่มารอค้างอยู่แบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้คือในส่วนของระบบสมาร์ทโฟนอื่นๆเนี่ย บางครั้งก็อยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ หรือว่าอัปเดตระบบอะไรประมาณนี้คุณก็ลองค้นหาดู อันนี้ผมพยายามเลือกหัวข้อที่เป็นกลางๆ เลือกวิธีการที่เป็นกลางๆมาเพื่อให้สมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นสามารถทำได้นะครับ ทีนี้เราไปดูหัวข้อที่ สอง นั่นก็คือไปเช็คการอัปเดตแอปพลิเคชันนะว่ามีอะไรค้างอยู่หรือเปล่า ก็โดยไปการที่กดนิ้วไปที่ Play Store นะครับ พอเข้าไปที่ Play Store เสร็จเรียบร้อย เราก็ ไปที่รูปโปรไฟล์ จากนั้นก็เลือกเมนูที่ชื่อว่าการจัดการแอปและอุปกรณ์ ตรงนี้นะครับก็ไปเช็คนะ แอปทั้งหมดเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว อัปเดตล่าสุดเมื่อ สาม วันที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นแล้วหัวข้อนี้ผมก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าหากว่าคุณมีแอปที่รอการอัปเดตนะครับ คุณควรจะต้องเข้ามาเช็คด้วยว่า แอปพลิเคชัน Line ของคุณมีตัวอัปเดตรออยู่หรือเปล่า ก็เข้ามาอัปเดตให้เรียบร้อย ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ สองหัวข้อ หัวข้อต่อมานะครับ เราก็กด back กลับออกไป หัวข้อนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเข้าไปตั้งค่าการแจ้งเตือนนะ ก็กดไปที่การตั้งค่ารูปเฟืองเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นไปหาส่วนที่เรียกว่าการแจ้งเตือนและศูนย์ควบคุมแบบนี้ โทรศัพท์บางรุ่นอาจจะบอกว่าการแจ้งเตือนเฉยๆก็ได้กดเข้าไปครับ จากนั้นก็ไปเลือกหัวข้อการแจ้งเตือนแอปแบบนี้ แล้วก็ค้นหา Line ขึ้นมานะครับ เราอาจจะพิมพ์คำว่า Line ไปเลยก็ได้จะได้รวดเร็ว แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ การแจ้งเตือนจะต้องถูกกดนิ้วเอาไว้ที่นี่นะครับ และทุกๆตัวเลือกเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดเอาไว้ให้หมดนะ อันนี้ก็คือการเข้ามาเช็คการแจ้งเตือนของ Line แต่ถ้ายังงงๆอยู่กับหัวข้อนี้นะครับกด back กลับออกมา กด back กลับออกมาอีกครับ กด back กลับออกมา อาจจะเลื่อนหาในส่วนที่เรียกว่าแอปก็ได้นะครับ ในส่วนที่เรียกว่าแอปก็ได้ แล้วก็ไปที่ จัดการแอป ลักษณะแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไป ค้นหาแอปพลิเคชัน Line เหมือนเช่นเคย ก็กดเข้าไป ก็ไปตรวจสอบนะว่าการแจ้งเตือนได้ถูกเปิดเอาไว้หรือเปล่าอ่ะตรงนี้การแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนหาแล้วก็กดนิ้วไปที่การแจ้งเตือน ถ้าการแจ้งเตือนเปิดอยู่เหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว มาดูอีกหนึ่งส่วนครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัวประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ก็คืออยู่ในหน้าจอนี้แหละ แต่เลื่อนลงมาทางด้านล่างเพื่อให้หน้าจอเขาเลื่อนขึ้น ก็คือเลื่อนให้เมนูเลื่อนขึ้นไปครับ เลือกตัวประหยัดแบตเตอรี่ กดไปได้เลยครับ ไปเลือกหัวข้อที่ว่าไม่มีการจำกัดแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะผ่านไปแล้วทั้งหมดสี่หัวข้อ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า เราจะปฏิบัติตามคำแนะนำของ Line เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยการทำเพียงเท่านี้มันอาจยังไม่เพียงพอ ผมกด back ออกไปเรื่อยๆ จนกลับออกไปยังหน้าจอปกตินะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าแอปพลิเคชัน Line เนี่ยเขาแนะนำว่าการตั้งค่าของเขาการตั้งค่า ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของการแจ้งเตือนเนี่ยเขาตั้งค่ายังไง เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ หัวข้อหลักที่พาไปตั้งค่ากันมา ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่าตัว Line เองเขาแนะนำอย่างไรนะครับ คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Line นะครับ ที่ชื่อว่าศูนย์ความช่วยเหลือ ผมแนะนำให้คุณพิมพ์ใน Google นะ บอกว่าศูนย์ความช่วยเหลือแล้วก็เคาะหนึ่งเคาะนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า L I N E Line เข้าไปแล้วกด Enter จะเข้าสู่หน้าศูนย์ความช่วยเหลือแบบนี้นะครับ ผมได้คัดกรองเลือกเฉพาะหัวข้อที่เราจะแก้ปัญหานะครับ มาดังนี้นะครับ สำหรับหน้านี้คุณสามารถแก้ปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android ก็สามารถทำได้สำหรับ iOS เนี่ยเขาแก้ปัญหาไม่มาก แต่ว่าในส่วนของ Android เนี่ยจะมีหัวข้อให้เราปรับแต่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราก็ทำตามนี้อ่ะ ดูทีละหัวข้อนะ ผมจะเริ่มจากเปิดแอปพลิเคชัน Line ขึ้นมานะครับ เขาบอกว่าไปที่หน้าหลักแล้วก็ไปที่การตั้งค่ารูปเฟืองนะครับ เราก็เปิดแอปพลิเคชัน Line ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่หน้าหลักก็คือรูปบ้าน แล้วก็กดไปที่ไอคอนรูปเฟืองตามที่เขาได้ระบุมา มาดูกันต่อนะ หัวข้อที่สองบอกว่าเลือกที่โทร จากนั้นเลือกการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทร เราก็มาเลือกที่หัวข้อที่ชื่อว่าโทรนะครับ เราก็ต้องเลื่อนหา แล้วก็เลือกหัวข้อที่ชื่อว่า ผมจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับย้อนกลับไปนะ เลือกที่โทรเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนะ ผมยังไม่เจอ อ่ะ การตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรไม่รู้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนิดนึง การตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรโอเค เราไปเลือกหัวข้อนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูหัวข้อที่สามว่าเขาให้ทำอะไร ในหัวข้อที่สามบอกว่า ปิดการตั้งค่าเปิดใช้งานการโทรแบบ Full เอช ดี นะครับ ไปดูที่หัวข้อนี้นะครับ อ่าอันนี้บอกว่าเปิดใช้งานการโทรแบบ Full เอช ดี เพราะฉะนั้นเขาบอกให้ปิดผมปิดแล้ว คือในตอนแรกในในสมาร์ทโฟนของผมมันเปิดอยู่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราก็คือที่สิ่งที่เราต้องทำก็คือปิดให้เป็นสีเทาๆแบบนี้ อ่ะจากนั้นไปดูต่อครับ เขาให้ทำอะไรอีก เขาบอกว่าเลือกที่โหมดการโทรนะครับ ให้เลือกเป็นโหมดปกติ โหมดการโทรนะ โหมดการโทรอ่าเป็นโหมดปกติ ตอนแรกเนี่ยของผมเป็นโหมดสื่อสารนะ ตอนนี้ปรับให้เป็นโหมดปกติแบบนี้เลยนะ อ่ะมาดูเพิ่มเติม เขาบอกว่าปิดการตั้งค่าใช้ OpenSL ไปดูครับของของผมปิดแล้วหรือยัง ใช้ OpenSL ตอนแรกของผมก็เปิดอยู่ ผมไม่ทำแบบนี้ก็เป็นการปิดนะครับ อันนี้คือลักษณะที่ Line ได้ระบุไว้ว่าให้เราทำแบบนี้นะครับ จากนั้นคุณไปลองให้เพื่อนของคุณโทรเข้ามาดูครับว่า มีการแจ้งเตือนหรือเปล่าว่ามีสายเข้าอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าสามารถทำได้ก็ในภาพรวมก็เพียงเท่านี้ครับ ก็สามารถแก้ปัญหาได้แล้ว แต่ถ้าหากว่าคุณยังเกิดปัญหาใดๆอยู่ก็ตามคุณจำเป็นนะครับ ที่จะต้องติดต่อทาง support ของ Line เพิ่มเติม เพราะว่ากระบวนการทั้งหมดที่ผมได้แนะนำมาตั้งแต่ในเบื้องต้นเนี่ยสามารถใช้ได้กับสมาร์ทโฟนในหลายๆรุ่นที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android แล้วนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆ อย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ